โอ้โหด่านนี้กระตุกแน่นอน
อืม
ต้นไม้เยอะเกิน เลือกกล่อง
ไม้เยอะเกิน
ต้นไม้มันเยอะเกิน ทำไมแชมป์ยังไม่มา
ผมกำลังซิงค์ Data อยู่
แล้วนั่นตัวอะไรคนไฟลุกเหรอ ปาดคนไฟลุก
ไหนอะไม่เห็นไฟเลย
อืมมันเดินแอบไปแล้ว
ไฟบิน
นั่นไง หมูหันก็ดี
ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาตัวน้ำแข็งมาก่อนเลยเนี่ย โอ้ศูนย์ เอ้ย
พี่
ปลาหอกเลย
พี่ทำอะไรมัน damage ศูนย์คืออะไร ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งกันไฟตัวหนึ่งกันน้ำแข็งไอ้เหี้ยมึงเกิดมาคู่ๆกันชัด
เอ้ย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  เอ้ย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 
ๆผมผมจะตายแล้วพี่คนละตัวนะพี่
จัดไปแต่ทำไมพี่ได้สองวะ <laughs> จิ๊บจิ๊บจิ๊บพลาดไปจิ๊บจิ๊บบอกเลย
มา ได้เวลาของแพ้น้ำแข็งแล้วเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรซาดิสอะมีร้องฮู้ฮู้โอ้โหเยอะจังวะพี่
เฮ้ยตายแล้วเนี่ยตัวนึง
ใช่มันตายไปนานแล้วของตัวเลย
ทำอะไรอ่ะ อุ้ย หาย
พี่ผมขอบอกว่าดาบคู่โหดมาก
สุดยอดเลยนะ
ก็พอได้ ใช่นางเอก เอ็ม วีการเดินทางน่ารักมาก
หืม
นางเอก เอ็ม วีเพลงการเดินทาง
แล้ว
น่ารักมาก นมใหญ่ด้วย
โอ้ยน่าสนัก
<laughs>
ผมไปติดตามไอจีมาแล้วเรียบร้อย
อุ้ย เฮ้ย
โอ้มีความติดตามไอจีแล้วเรียบร้อย
นมโคตรใหญ่
ซึ่งติดตามเขานี่เพราะว่าผลงานหรือว่าพอนมอ่ะ
ว้าว
ผลงานผลงานผลงานเขาดีมาเป็นคู่เลย
ผลงานเขาก็ดีนะใช่ไหม
ว้า
ผลงานดีไงมาเป็นคู่เลย
อุ้ย เฮ้ย แชมป์
พี่ไปอยู่ไหนผมซัดกับมันอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันไล่ตะกบตะคุบตะแคปอยู่เนี่ย อย่า
Looks like this is in your lifetime.
โอ้ยิงมึงเข้าปะเนี่ย
พี่ก๊อฟจะตายแล้วพี่ พี่ก๊อฟจะตายแล้วพี่
ผมเนี่ยจะตายแล้วฮะ เหลือสิบสองเอาได้เลือดมาจากไหนไม่รู้
จากผมไง
โอ้ยมันแรงจังวะ เฮ้ย ตัวใหญ่ก็มา
ถ้าพี่อยู่ใกล้ผมพี่จะได้ เดี๋ยวผมจัดการเองมา
เอาเลยครับสู้ๆ
เอ้า หายไปไหนหมดวะ
อ๋อมึงบ้าเหรอมึงอ๋อเอาเบ้าดวลกับกูเบ้าเอาเบ้า เอาเอาเอาเบ้า เอาเบ้าเฮ้ยยอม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  แมวแมวเฮ้ยหมูหมูหมู
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ผมจะไฟกับมันเหมือนกัน
เออ เรียบร้อย หมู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 หมากาไก่
ไม่มีหมูยักษ์บ้างวะอยากเจอ ไม่เห็นมันวะ เฮ้ยอันนี้หมูยักษ์
เฮ้ย ศาสตร์
นี่เรายังไม่ใกล้ quest เลยนะ
เออมันมันโหดจังวะ
quest อยู่ตรงไหนอ๋อเราต้องไปหา investigate แต่ว่ามันไม่บอก quest อะดิเออมันไม่บอกตำแหน่งอะดิ
เอ้ย
ชัดเลยเสียงเพลงนี้ ไหน เอามันหายไปไหนวะ
เนี่ย
พี่ยังโหดขึ้นด้วยโอ้โหสำหรับสามคน
โอ้ย โอ้ย
กระต่ายมันแดดได้พี่พี่รู้ปะเนี่ย
รู้ดิ แล้วตามพี่เนี่ย โอ้
ตำแหน่ง quest อยู่ตรงไหนมันไม่เห็นโผล่เลยแม่ผมเลย
มีนี่ไงกากบาท เฮ้ยกระต่ายมีตัวนึงข้างหน้า
พี่พี่บอสบอส
ไหน
อยู่กับผมเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
ฝั่งผม ขึ้นมาข้างบน บอสน้ำแข็งแพ้ไฟด้วยฮะ
ไฟไม่มีวะ
ด่าผมไง อะไรก็ได้พี่เดี๋ยวพี่อย่าใช้น้ำแข็งก็พอ น้ำแข็งกับสายฟ้าใช้ได้หมดยกเว้นน้ำแข็งกับสายฟ้า
เฮ้ยกล่อง
ไอ้เหี้ยบอสงูด้วยเอาไม่ใช่บอสลอยได้ฮะลอยได้บอสลอย
อู้
Come here, you pussies!
อ้าวเฮ้ย
Pull yourself together, man.
เอามันหายไปไหนวะเอ้า
เฮ้ย
เอานี่กุญแจ
อ่า เออว่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาแล้วใช่ไหม
เอ้าแต่ว่า เฮ้ยดีว่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ
<laughs>
ก็ปกติ quest มันจะให้เราไปดูประตูไงพี่แล้วมันก็จะเปิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เฮ้ยแม่งฮาว่ะ
โอ้ในบ่อน้ำนั่นอะไรอ่ะ ตัวระเบิด
มันตัวระเบิดนี่เป็นตัวที่กากที่สุดละ นอกจากจะมาฆ่าตัวตายใส่เราแต่ยังฆ่าเราไม่ได้อีกต่างหาก
<laughs>
เอ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้โห
Do you feel lucky, chump?
อะไรนะ อาร์ต ไฟเออร์ไฟเออร์
ผมไม่ได้อยู่กับพี่ก๊อฟปะเนี่ย
ไฟเออร์ไฟเออร์
ผมตกลงมาในหลุม
ทำไมต้องรู้ชื่อด้วย
ผมพลาดตกลงมา
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เยอะเกิน เฮ้ย โอ้ตามกูมาอีก อ้าวเฮ้ยมึงบินไปไหน
เหี้ยมันท่าน้ำแข็งนี่หว่า
เอาเหรอเอาเหรอ ไอ้ที่นี่ตายยากจังวะ
หืม
เนี่ย
มันตัวใหญ่ อ๋อมันตัว ใหญ่พอมันตายแล้วมันก็ตัวเล็กลงแยกร่าง
ใช่ไหม
เกลี้ยงเก่า
ไม่เหลือซาก
เอ้ยล่วง ธาตุไฟกับน้ำแข็งอีกแล้วอู้เจ๋ง
ข้างล่างก็มีเว้ย ธาตุไฟทั้งนั้น
ถ้าไฟถ้าถ้าถ้าธาตุเดียวกันหมดมันจะดีพี่ อืมมันโหดจังวะ
ว้าว
อยากจะแดดนะแต่กลัวร่วง เอ้ยนั่นไง
<laughs> เรียบร้อย
ดีนะไป checkpoint ไว้ตรงนี้ก่อน
Yeah.
สุดยอด ไม่ต้องเปิดประตูเลยฮะเออไม่ต้องกลับไปเอากุญแจเลยฮะ
มาให้กูผ่านได้ดี
Holy Nelly birds, what the fuck?
What do you think it is?
Oh, I know exactly what it is. Those are the outer gates. This must be where they emerged into our world after the collision.
เดี๋ยว
And shit,
ข้างล่างนั่น มัน
look at this. You know what this is?
Nope, but I have a feeling you're going to...
โอ้โอ้โอ้
Mezu's armor, after I knocked it off him like a little bitch.
ว้า ว
Who's Mezu?
Oh, just a god whose ass I kicked. No big deal.
Ooh, do I get to hear another story about how awesome you are?
เฮ้ยห มาน่ะ
Oh, please, oh, please, oh, please.
You know what? I'm not gonna tell you. I don't think
ตัวพีชน่ารักสัตว์โอ้โห
Aw, darn.
Not to sound like a racist, but all you demons really do look alike.
ยา
ๆจ๋า
เอ้า ตายเป็นกระต่ายเหรอ
ห้องน้องมันห้องน้อง
อ๋อไม่นะกระต่ายนั้นไม่เกี่ยว เอาเราต้องไปทางไหนวะ
ไม่ไม่เล่นทำเองอ่ะเพื่อนจะไปกินข้าวอยู่เดี๋ยวบอกเพื่อนอยู่ว่าไม่ไปแล้ว เออเย่ได้เราไปซื้อคอหมูย่างมาแดกกันแป๊บเดียว
ก็ได้
เอ้าไอเสานี่แม่งเหมือนอยู่ที่บ้านเราเลย
อ่า
คือวะ นี่มันบ้านอยู่นี่วะ ไม่ใช่
น้องไม่เคยกินที่ชาบูอ่ะ น้องไม่เคยกินจริง
เฮ้ย
โอ้โหนั่นไง
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร ว้า อืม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 
Making you dead makes me feel so alive.
ซาบอซาบอซาบอ เอาโดนมันเนี่ย
พี่ดูด่าผมเลย <laughs>
<laughs> เฮ้ย
เอากระต่ายอีกไอ้ขี้
<laughs> มาทำไมตอนนี้เนี่ย
แต่มันเอง
โอ้ตายยากโคตรๆอะ
เหี้ยโอ้โห
Stop.
กูจะตายแล้ว
Wait.
ๆเออหลังๆมันเล่นยาก
ไม่ตรงไม่ถามสุขภาพสักคำ
ตั้งแต่ไม่สบายดิเจ็บหูยี่สิบปีนานมานี่โอ้
ไปทางไหน
นี่
Holy shit.
What?
Shh, that's Mezu.
Oh, the guy you
The god I...
were super awesome at until his ass exploded?
Something like that.
น้องน่าจะน้องก็ยังไม่ครบ
โอ
ผมว่าเราต้องไป้ฆ่าเทพมาตั้งแต่ภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วเราฆ่าเทพมาแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรหมอน
เอามีอาวุธด้วย
โอ
โอ้โหปืนอะไรเนี่ยปืนคู่
้
เขาพากันตายแล้ว
ยอด
เนี่ย
โคตรยาวเลยปืนเนี่ย
เขาจะเล่นทันเดอร์แล้วพี่
ฉันนั้นทำให้เธอกดดัน
พี่เล่นก่อนก็ตลาดน้องนัดกันแล้วพี่
ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้คนเดียวแหละมั้งที่เราไปที่เราไปคุยกับมันแล้ว
เออน้องนัดมัน
เราไม่เป็นศัตรูกับมัน
ซื้อข้าวเลย ข้าวมา อีอีอีชนะเพราะใครอ่ะ
เอาไปเส้นตัดดีเหรอไม่ครับ
อ่ะ
ฮะอะไรนะ
อ๋อ
เออได้ได้
ผมเคยดูภาคแรกนิดหน่อยอ่ะ เหมือนเราจะมีใครสักคนเข้ามาอยู่ในตัวทำให้เรามีพลัง
อ๋อ
จริงๆเราจะตายไปแล้ว
อ๋อ
เต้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 
Hey, freak show! Long time no ass kicking.
ตอนนั้นวันนี้ก่อน
Oh, no Wang.
สิบเก้าเหรอนี่
Have you come by to gloat at my
ที่อื่นเท่าไหร่
meager circumstances?
Well, it wasn't my original plan, but now that I'm here, why not?
อุ้ยแก่
It'll be like old times.
แค่นั้นพี่ลองเรียกดู
I'm not sure why I thought I'd get sympathy from you.
ว่า
Some naive thought that you would grow up one day.
Yeah, keep dreaming.
เล่นเกมภาคดิ
Looks like your old stomping ground poked through into our world. How's it feel to be on my turf?
I have tried to accept the situation with as much dignity as I can muster.
ภูเขาเอ๋ไป
<laughs> Hey, zero is a start. Why are you still hanging around here?
I am tasked with guarding the gates. The collision did not change that fact.
ตัว
I was sent to find out where the ooze is coming from. Looks like you have a little seepage problem there.
If certain parties had not taken it upon themselves to disturb the gates, we should not be in this predicament in the first place.
Oh, you mean my brilliant strategy to distract you while I kicked your ass?
You don't comprehend the forces you're dealing with. If it were not for me, the gates would have opened that.